<laughs> กูไม่ได้คิดว่าจะกูจะต้องกลับมาพูดกับถึงมันไปอีกรอบนึงก็เลย <laughs> เรื่องของพี่ป๊อปสยามแม่งยังไม่จบเว้ยคืออย่างนี้ล่าสุดอะมันได้ crossover กับจียอน กูจะบ้า กูจะบ้ากูจะรั่ว ดูหน้าดูหน้าจียอนดิดูหน้าจียอนทำหน้าแบบกูมามาทำอะไรที่นี่ แบบแบบแล้วดูหน้าพี่ป๊อป กู ดูจบแล้วขำท้องแข็งอ่ะอย่างนี้ว่า สงสารจียอนมากคืออย่างนี้ เขาเป็นจียอนเนี่ยเป็นดาราชื่อดังแกรมมี่ที่เป็นเป็นคนเกาหลีที่เรียนไทยพูดภาษาไทยเพราะว่าเขาหลงรักในความเป็นไทยเนอะเขาก็อุตส่าห์เป็นดาราในไทยจนได้แล้วทีนี้สิ่งประเด็นคือเขาเนี่ยชื่อมีชื่อเสียงใช่ไหมเขาแบบมาให้โอกาสเว้ยคือคนที่มันจะได้โอกาสแบบนี้ไม่มีน้อยมากนะเว้ยบนโลกนี้จะมีใครสักกี่คนวะได้คุยทั้งพี่เต๋อทั้งดาราอินฟลูเอนเซอร์นู่นนี่นั่นคือแกมีโอกาสเยอะแยะเลยนะครับผมในการที่จะได้คุยกับอินฟลูชื่อดังหรือได้โอกาสรับเชิญไปคุยกับดาราชื่อดังหลายครั้งด้วยกัน แล้วสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่พี่ป๊อปสยามทำในทุกๆครั้งที่เจอดารามึงรู้ไหมมันทำยังไง มึงรู้ไหมว่ามันทำยังไง แม่งตัด live stream เขาออกเว้ย ชี้ อะไรของมึงวะไอ้สัสเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะใช้คำบรรยายยังไงคนคนนี้จริงๆเลยเว้ย คือ ในไลฟ์อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังคืออย่างงี้มันไม่ได้ละเอียดมากเพราะผมก็ขี้เกียจจำหมดทุกอย่างแต่พอเขาได้เข้ามาคุยกับจียอนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจียอนคือใครไอ้ บักป๊อปสยามเนี่ยไม่รู้จักว่าจียอนคือใครก็ถามอยู่นั่นแหละในไลฟ์อ่ะถามแม่งอยู่นั่นแหละเออผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าคุณคือใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ <coughs> อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแซวเป็นพี่ป๊อปสยามนะ <coughs> เออเออขอโทษนะครับขอโทษนะครับน้องเป็นใครอะครับน้องน้องเป็นใครครับโอ้ผมไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักพี่ขอโทษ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 ครับพี่ขอโทษครับ พี่ไม่รู้จักจริงๆครับผมไม่เคยเห็นครับ ไม่รู้จักมาก่อนเลยครับเขาดังเหรอครับเขาดังเหรอเขาดังเหรอครับ โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยโอ้โห เขาเป็นใครอะครับเขาเป็นใครเขาเป็นใครเขาเป็นใครผมไม่รู้จักครับผมขอโทษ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  ผมขอโทษครับผมขอโทษผมไม่รู้จักน้องเป็นใครครับน้องเป็นใครผมขอโทษครับแม่งพูดวนอยู่อย่างเงี้ย ในคลิปอะผมพูดวนเยอะแล้วใช่ไหมคุณจะคุณจะรู้สึกว่าคุณรำคาญผมที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหม เชื่อไหมผมรำคาญมันยิ่งกว่าคุณที่รำคาญผมเมื่อกี้อีกเว้ยเพราะว่าไอ้ dialogue ที่ผมพูดวนๆเมื่อกี้ แกพูดวนยิ่งกว่ากูอีกยี่สิบสามสิบรอบเว้ยแม่งเป็นร้อยรอบแบบแม่งพูดอย่างเงี้ยเป็นร้อยรอบจนกูแบบเชี่ยนี่กูดูอะไรอยู่วะ คือเชื่อป่ะจียอนอ่ะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะเวลาที่เขาแสดงอ่ะเขาก็แสดงแบบสุภาพเรียบร้อยมาโดยตลอด เพิ่งจะเคยเห็นจียอนด่าในไลฟ์ของใครสักคนหนึ่งเป็นครั้งแรกแล้วไม่เคยด่าใครออกสื่อแบบนี้มาก่อนเลยคือแบบ แกพูดกับใครไม่รู้แล้วจู่ๆก็ขอเวลาแบบแป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับจียอนจะพูดอะไรด้วยแกก็บอกแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเขาเป็นใครอะครับเขาเป็นใคร อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งในไลฟ์ซึ่งไม่มีใครถามด้วย แล้วจู่ๆอะในในในคลิปอะมันก็แบบจนจนขนาดที่ว่าแกรำคาญจียอนรำคาญจนถึงขนาดที่ว่ามึงคุยกับกูก่อนมึงคุยกับกูก่อนพี่คุยกับหนูเปล่าพี่คุยกับหนูเหรอพี่คุยกับหนูไหมพี่คุยกับหนูไหมหนูคุยกับพี่อยู่นะพี่พี่คุยกับหนูไหม มึงคุยกับกูก่อนแกพูดอย่างนี้เลยแบบโอ้โหน่าสงสารมากแบบจียอนถึงผมผมเห็นหน้าเขาอะเหมือนกับ จะจะปี๊ดแตกถ้าเป็นในการ์ตูนก็คงจะแบบอารมณ์ประมาณหน้าเริ่มแดงแล้วก็มีควันลอยขึ้นมาจากหัวแบบอย่างนั้นแล้วอะคือเราเห็นอย่างนั้นเลยเว้ยคือแบบแกไม่ต้องแสดงแต่กูรู้สึกได้อย่างนั้นเลยแล้วทีนี้จียอนก็ถามเลยว่าคือแบบมันมันก็ยังยังวนลูปอย่างนี้อยู่นะจนมันจียอนถามว่า <coughs> พี่พี่ป๊อปดังจากอะไรคะทีเนี้ยไอพี่ป๊อปเขาก็บอกว่าผมอะครับอ๋อผมเหรอผมหน้าตาครับหน้าตาครับหน้าตาดีครับขายขายหล่อครับผม ขายหล่อครับคือหน้าตาครับหน้าตาล้วนๆเลยจียอนก็ถามอีกว่า อ๋อขายหน้าตาอย่างเดียวเลยเหรอคะแล้วบอกว่าใช่ครับใช่ครับผมหล่อผมหล่อ มั่นมาก แบบเหี้ยแล้วก็เออจียอนก็บอกอ๋อเหรอคะแล้วแสดงแสดงได้ไหมคะมีผลงานอะไรไหมคะพี่ป๊อปบอกไม่มีครับผมยังไม่มีผลงาน <chuckles> เออ <coughs> มีการพูดพ่วงด้วยนะว่าอ๋อเขาเป็นดาราเหรอเขาเป็นดาราชื่อดังเหรอโอ้ผมไม่รู้จักเขามาก่อนเลยอ๋อเป็นศิลปินแกรมมี่เพิ่งจะรู้จัก เบลอจนแบบเขาจีจียอนบอกว่าถ้าต้องแสดงพี่ป๊อปจะแสดงยังไงคะคือเขาบอกว่าพี่ป๊อปบอกว่าอ่าถ้าผมจะแสดงผมก็คง acting อะครับใช้การ acting อะครับใช้ เขาเรียกว่า <chuckles> เออมันก็มือผมก็เหตุผลร้อยแปดอะไรของแม่ก็ไม่รู้จนแบบจียอนก็บอกว่าเออถ้างั้นลองแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมคะรับแต่บทพระเอกใช่ไหมนู่นนี่นั่นเขาก็แบบ ทางทางพี่ป๊อปสยามก็อืมให้ผมให้ผมแสดงคุณบีฟอะไรผมให้ผมแสดงยังไงอะไรนู่นนี่นั่น ทางจียอนก็เลยเสนอ <coughs> บทมาว่าให้เป็นให้เป็น เห็นเห็นแฟนเห็นเห็นแฟนของคุณแบบเป็นผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเพราะมีโจรจับอะไรก็ว่าไปแล้วทีเนี้ยให้ให้คุณแสดงถ้าเป็นบทผู้ชายคุณจะพระเอกอะคุณจะทำยังไงถ้าเจอเหตุการณ์นี้คือแบบมีคนจับอ๋อเออช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยด้วยพี่ป๊อปพี่ป๊อปแขพี่ป๊อปแข ช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนจับนู่นนี่นั่นเออก็บอกอันนี้ก็นี่ก็เล่นบทไปเล่นบทพี่จียอนก็เล่นบทไปเรียบร้อยเขาใส่ acting ดีมากแต่ทั้งฝั่งนี้เว้ยแม่งกลายเป็น แบบแล้วแล้วคุณจะมีคุณจะมีคุณจะมี acting ยังไงคะพี่ป๊อปจะมี acting ยังไงคะพี่ป๊อปก็ยืนหน้านิ่งๆ แล้ว อืมถ้าจะบีบผมนะถ้าจะบีบผมนะ ถ้าถ้าถ้าเขาต้องบีบผมให้ทำอย่างนี้นะผมก็จะบอกเลยว่าผมอ่ะจะเข้าไปช่วยผู้หญิงก่อนผมจะเข้าไปผมไม่ได้เข้าไปจัดการผู้ร้ายแต่ผมผมจะกอดผู้หญิงเลยแล้วผมก็จะปลอบน้องแล้วแบบ อะไรวะเนี่ยเขาให้มึงแสดงเขาไม่ได้บอกให้มึงพูดว่ามึงจะทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างเขาให้มึง acting แบบมึง get ปะจียอนเขาก็ใส่เต็มอะแบบว่า พี่ป๊อปค่ะพี่ป๊อปค่ะช่วยหนูด้วยค่ะช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนจับช่วยหนูด้วยค่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็แบบ ผมก็จะเข้าไปไปผลักผู้ร้ายแล้วผมก็จะไปกอดน้องเขาแล้วผมก็ให้ความอบอุ่นกับเขาแล้วผมก็จะปลอบใจน้องเขา What What the fuck คือมึงก็ acting ดิแบบถ้าสมมุติว่าผมต้องรับบทเป็นพระเอกนะ <coughs> แล้วผมไม่ต้องเห็นผู้หญิงนะผมก็จะแบบอารมณ์ประมาณว่า เห็นผู้หญิงโดนจับแฟนโดนจับเฮ้ยมึงทำอะไรแฟนกูวะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยเว้ยปล่อยปล่อย หรือว่ามึงก็แบบหืมเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยนู่นนี่นั่นมึงก็ acting ไปดิวะ acting มึงรู้จักป่ะ <laughs> ว่าหนึ่งสองสาม action one two three action มึงรู้ไหม you know you know what I mean ไอ้ห่าไอ้นี่แบบแค่เหมือนกับท่องบทให้ฟังเหมือนอยากบอกบ่นอย่างเดียวว่ากูจะทำอะไรแต่มึงไม่เข้าไปช่วยเขา <laughs> get ป่ะ มึงไม่เข้าไปทำเหี้ยอะไรเลยอะ <coughs> ทีนี้ ต่อมามันก็จะมีคนคอมเมนต์ถึง กินลิเกพูดแค่คำว่าลิเกไอ้เหี้ยนี่วนแต่คำว่าลิเกเลยแบบเหมือนกับคำว่าลิเกมันไปสะกิดต่อมเหี้ยอะไรสักอย่างในในติ่งอะไรสักอย่างจู่ๆไม่พูดแต่คำว่าลิเกแบบลิเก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 มึงพูดอยู่นั่นแหละลิเกลิเกเหี้ยอะไรนักหนาเขาพูดมาแค่คำเดียวแค่นั้นแหละลิเกใต้ใต้ใต้คอมเมนต์มีแค่คนเดียวเลยนะพุ่งขึ้นมาลิเกไอ้เหี้ยนี่ลิเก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 แล้วก็พูดแบบแบบแบบ what the hell is that มึงจะสะกิดใจอะไรกับลิเกนักหนาวะกูไม่เข้าใจเอาโอเคโอเคช่างแม่งแล้วมันก็ไม่เลิกพูดนะแม่งพูดทั้งคำว่าลิเกได้ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลย <coughs> ทีนี้ไอ้จียอนแม่งก็เริ่มไม่ไหวแล้วพี่มึงคุยกับกูก่อนเออมันมีเรื่องมีเรื่องค่าตัวด้วยนะจียอนเขาก็ถามว่าค่าตัวถ้าถ้าเกิดว่าเล่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งซีรีส์หนึ่งตอนเนี่ย พี่ป๊อปคิดยังไงคะเพราะพี่ป๊อปบอกไอ้ป๊อปบอกว่า <laughs> ป๊อปบอกว่าหนึ่งล้านครับซีรีส์ตอนละหนึ่งล้านพี่จียอนจียอนบอกว่าตอนละหนึ่งล้านเหรอคะเออแล้วแล้วแล้วหนึ่งไอ้นี่เขาก็ถามต่อเลยนะหนึ่งล้านไทยเท่ากับกี่วอนครับทีนี้ทาง <laughs> ทางจียอนก็บอกว่าน่าจะประมาณสามล้านวอนคือประมาณสามล้านเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่สามล้านวอนแล้วทีเนี้ย ทางพี่ป๊อปจู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่าพี่เอ่อ เอ่อค่าเงินค่าเงินเกาหลีทำไมมันทำไมมัน ทำไมค่าเงินเกาหลีมันมันเฟ้องั้นน่ะทำไมค่าเงินเกาหลีมันคือค่าเงินเกาหลีเฟ้อใช่เออแค่แต่ว่าเขารายได้มากกว่าเราเว้ยคือคือมึงเข้าใจไหมว่ามันไม่เหมือนกันในการเทียบค่าแรงอะไรพวกเนี้ยมึงเก่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์เหรอแล้วมันก็พูดวนอยู่แต่เรื่องเนี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบมันเป็นแบบคนที่แบบจู่ๆก็อยากจะพูดเรื่องการเมืองขึ้นมาแบบให้คนเกาหลีมาใช้เงินไทยดีกว่านู่นนี่นั่นบอกมาอยู่ไทยไทยดี the best นู่นนี่นั่นไทยเจ๋งที่สุดเลยจียอนจนถึงขนาดว่าปวดหัวจนต้องพูดว่าไทยไทยจงเจริญไทยจงเจริญประชดประชันนะคิดดูดิแล้วแกเกือบจะร้องไห้ในไลฟ์แล้วเห็นหน้าแกแบบไทยจงเจริญ